ตอนปลายราชวงศ์ถังมีการก่อกบฏตามชายแดน ขันทีครองอำนาจบริหารบ้านเมืองอย่างเหิมเกริม มีการแย่งชิงอำนาจกัน แม่ทัพจูเฉียนจงสังหารขันทีทรงอำนาจในราชสำนัก แล้วสถาปนาตนเป็นจักรพรรดิทำให้ราชวงศ์ถังสิ้นสุด บรรดาหัวเมืองต่างๆมีการแบ่งอำนาจกันเป็น5ราชวงศ์10อาณาจักร คือราชวงศ์เหลียง ถัง จิ้น ฮั่น และโจ โดยปกครองแถบลุ่มแม่น้ำหงโหติดต่อกันมาตามลำดับ ส่วนเขตลุ่มแม่น้ำแยงซีกับดินแดนทางใต้ลงไป เกิดเป็นรัฐอิสระอีก10รัฐ รวมเรียกกันว่า10อาณาจักร การแบ่งแยกอำนาจการปกครองยุคนี้ขาดเสถียรภาพ ประชาชนลำบากยากแค้น ต่อมาปีคริสตศักราช 960 เจ้าควางยิน ผู้บัญชาการทหารองครักษ์ชิงอำนาจจากราชวงศ์โจตั้งตนสถาปนาราชวงศ์ซ่ง เป็นพระเจ้าซ่งไท่จู่ แล้วปราบปรามรวมอาณาจักรเร่มา เจ้าควางยิน ผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ที่ถูกแม่ทัพนายกองยกย่องให้เป็นจักรพรรดิองค์ใหม่ ก็ได้พิสูจน์ตนเองให้เห็นว่า ตนไม่ใช่ขุนศึกธรรมดาที่มีคุณสมบัติในการก้าวขึ้นมาจากตำแหน่งแม่ทัพจนได้ครองราชบัลลังก์ด้วยความทะเยอทะยานและโหดร้ายเท่านั้น วันรุ่งขึ้นนั่นเอง ระหว่างเคลื่อนทัพไปยังไคฟงเมืองหลวง เพื่อทำการยึดอำนาจโค่นล้มราชวงศ์โฮโจ ก็ได้พูดอย่างเปิดอกกับแม่ทัพนายกองที่สนับสนุนตนว่า ตนตระหนักดีว่าพฤติการของขุนพลทั้งหลายในครั้งนี้ไม่ได้มีมูลเหตุจูงใจมาจากความนิยมชมชอบและจงรักภักดีในฐานะที่ตนเป็นผู้บังคับบัญชา หากแต่มาจากความห่วงใยในผลประโยชน์ในส่วนของตนต่างหาก เจ้าควางยินยืนยันจะไม่รับตำแหน่งสูงสุด เว้นเสียแต่ขุนพลทั้งหลายจะได้ปฏิญาณตนว่าจะจงรักภักดีและเชื่อฟังคำสั่งของตนทุกประการ บรรดาขุนพลทั้งหลายไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากยอมปฏิญาณตนกันอย่างแข็งขัน ครั้นเจ้าควางยินได้คำปฏิญาณแล้ว จึงได้ออกคำสั่งอย่างเฉียบขาด ไม่ให้ทหารในกองทัพของตนทำร้ายสมาชิกราชวงศ์โฮโจที่กำลังโค่นไม่ว่าจะเป็นคนหนึ่งคนใด หรือแม้แต่ขุนนางทั้งหลายในเมืองหลวง นับตั้งแต่เสนาบดีลงมา ตลอดจนผู้คนพลเมืองทั้งหลาย ห้ามปล้นสะดมท้องพระคลังของราชสำนัก คำสั่งแรกของเจ้าควางยินในฐานะปฐมจักรพรรดิที่ขุนพลของตนเองแต่งตั้งได้รับการปฏิบัติตามโดยเคร่งครัด ฟู่ไทโฮพระราชชนนีของกงตี้จักรพรรดิพระชนมายุ7พรรษาก็ยอมตามความประสงค์ของขุนพลทั้งหลายโดยดี ในเมื่อยังโชคดีด้วยซ้ำที่มีชีวิตรอดปลอดภัยมาได้ โดยที่ขุนศึกทั้งหลายส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นใคร เมื่อทำการแย่งราชบัลลังก์สำเร็จแล้ว ก็มักจะสังหารผู้ครองราชบัลลังก์รวมทั้งญาติพี่น้องที่แซ่เดียวกันจนหมด เจ้าควางยินในฐานะจักรพรรดิองค์ใหม่ก็ได้ตั้งให้อดีตจักรพรรดิกงตี้คงเป็นเจ้าเรียกว่าเจิ้งหวาง ส่วนพระราชชนนีเป็นโจไทโฮ สำหรับพระองค์เองก็ได้ตั้งตนเป็นจักรพรรดิไทจู่ โดยสถาปนาราชวงศ์ซ่งขึ้น ต่อมาไทจู่ก็ได้พิสูจน์พระองค์เองว่านอกจากจะเป็นแม่ทัพที่ขุนพลทั้งหลายนิยมรักใคร่แล้วยังเป็นนักปกครองและนักการเมืองที่สามารถอย่างยิ่ง ก่อนอื่นเจ้าควางหยินทรงพยายามที่จะให้อุดมการณ์อันเป็นที่รวมของศรัทธาความเชื่อถือของประชาชนส่วนใหญ่มาเข้าข้างฝ่ายพระองค์ก่อน ในปีแรกที่ขึ้นของราช ไทจู่ก็ได้ไปเคารพบูชาศาลเจ้าขงจื่อให้เป็นที่ทราบกันทั่วเป็นประจำ โดยทรงทำพิธีเซ่นสรวงปรมาจารย์ใหญ่ท่านนี้ด้วยพระองค์เองขณะเดียวกันก็แสดงพระองค์ว่ามีความนับถือในพุทธศาสนาอย่างแรงกล้าอันเป็นการตรงข้ามกับจักรพรรดิซื่อจงแห่งราชวงศ์โฮโจองค์กร ที่ทำทารุณพุทธศาสนาโดยการปิดวัดถึง 30,000 กว่าวัด โดยริบทรัพย์สินของวัดมาเข้าท้องพระคลัง ในปีแรกที่ขึ้นครองราชย์เมื่อถึงวันประสูติของพระองค์ไทจู่ก็ได้จัดทำพิธีบวชให้พระภิกษุสงฆ์ในวันเดียวกันถึง 8,000 รูป ถัดมาภารกิจที่สำคัญที่สุดของพระองค์ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการคงอยู่หรือล่มสลายของราชวงศ์ซ่ง รวมทั้งราชบัลลังก์ที่พระองค์เองครอบครองก็คือกำจัดลัทธิขุนศึกให้หมดสิ้นเพราะลัทธิขุนศึกนี่เองที่ทำให้นายทหารใหญ่ระดับแม่ทัพพยายามก้าวขึ้นครองราชบัลลังก์กันตลอดเวลาที่ผ่านมาถึง2ศตวรรษโดยเฉพาะยุค5ราชวงศ์ซึ่งกินเวลาเพียง53ปีก็ได้มีขุนศึกต่างๆตั้งตนเป็นจักรพรรดิยังผลให้ยุคนี้ทั้งยุคมีจักรพรรดิทั้งสิ้น13องค์ คิดเฉลี่ยแล้วองค์หนึ่งเสวยราชย์เพียง4ปีเศษๆเท่านั้น พอได้จังหวะในงานเลี้ยงขุนพลคนสำคัญทั้งหลายที่มีบทบาทให้พระองค์ได้เสวยราชย์เป็นจักรพรรดิ คืนหนึ่งในฤดูใบไม้ร่วงของปีแรกที่ได้ขึ้นครองราชย์นั่นเอง ไทจู่ก็ได้รับสั่งขึ้นต่อขุนพลทั้งหลายที่กำลังออกรถอยู่กับสุราอาหารกันอย่างเต็มที่ พระองค์กล่าวว่า ความจงรักภักดีที่พวกท่านมีต่อข้าพเจ้านั้นข้าพเจ้าไม่เคยแคลงใจเลย แต่จะมีใครสักคนในหมู่พวกท่านตื่นขึ้นมาในตอนเช้าวันหนึ่งแล้วถูกบังคับให้สวมฉลองพระองค์ลายมังกรสีเหลืองถึงจะไม่เต็มใจก็ต้องจำยอมให้ตนเองถูกผูกมัดด้วยการโค่นราชวงศ์ซ่งลงไปไม่ใช่หรือ คราวนี้ถ้าเผื่อท่านจะลาออกจากราชการไปเสียเลยโดยอพยพไปอยู่เสียตามท้องที่ต่างๆเลือกเอาที่ดินที่ดีที่สุดเป็นถิ่นที่อยู่ โดยได้อยู่ได้กินอย่างสะดวกสบายเป็นที่สุดแล้วใช้ชีวิตที่เหลือด้วยความสบายอกสบายใจและสงบราบรื่น ชีวิตอย่างนี้จะไม่ดีกว่าชีวิตที่ต้องเผชิญกับเหตุเภทภัยและก็มีแต่ความไม่แน่นอนด้วยหรอกหรือ วันรุ่งขึ้นนั่นเองบรรดาขุนพลคนสำคัญของอาณาจักร ก็ได้พร้อมใจกันลาออกจากราชการ ไทจู่ก็พระราชทานของขวัญล้ำค่านานาประการรวมทั้งยศถาบรรดาศักดิ์ เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นที่รู้จักกันดีในประวัติศาสตร์เรียกกันว่าถอดอำนาจทหารในงานเลี้ยง หลังจากนั้นไทจู่ก็ค่อยๆถอดหนามยอกอกของพระองค์ไปเรื่อยๆ ผู้บัญชาการทหารท้องถิ่นคนใดตายหรือเกษียณก็ไม่ทรงแต่งตั้งนายทหารคนอื่นเข้ามาดำรงตำแหน่งแทน หากแต่ทรงแต่งตั้งขุนนางพลเรือนจากส่วนกลางคือราชสำนักไปดำรงตำแหน่งแทน สำหรับส่วนราชการปกครองท้องถิ่นก็ทรงสอดส่องด้วยความสนพระทัย ขุนนางระดับอำเภอขึ้นไป ต้องได้รับการแต่งตั้งจากพระองค์เอง กองทหารที่ประจำการตามภูมิภาคต่างๆทั่วอาณาจักรถ้ากำลังทหารหน่วยใดเป็นหน่วยที่ดีเยี่ยมมีประสิทธิภาพในการสู้รบก็ทรงโยกย้ายให้มาสังกัดอยู่ในกองทัพประจำเมืองหลวง ซึ่งทรงควบคุมบังคับบัญชาด้วยพระองค์เอง ไทจู่ทรงรวบอำนาจทั้งการทหารและการปกครองมาไว้ในส่วนกลางคือเมืองหลวง โดยเฉพาะอย่างยิ่งมารวมไว้ที่องค์จักรพรรดิ ไทจู่ ทรงตั้งสถาบันหรือสำนักงานต่างๆขึ้นเพื่อกระจายอำนาจบริหาร ออกไปเป็นสาขาต่างๆขณะเดียวกันก็ไม่ยอมให้หน่วยงานใดมีอำนาจมากจนเกินไป สำหรับภารกิจสำคัญขั้นต่อไปของปฐมองค์จักรพรรดิราชวงศ์ซ่งก็ได้แก่การรวมอาณาจักรที่เคยแตกแยกกันในภาคใต้ถึงขนาดมีการตั้งตนเป็นอิสระหลายอาณาจักร จังหวะที่ไทจู่ทรงดำเนินการรวมอาณาจักรเป็นจังหวะที่ดีมาก ในเมื่อบทบาทของพระองค์สอดคล้องกันกับความรู้สึกที่แพร่สะพัดและความเชื่อที่กำลังครอบงำชาวจีนโดยทั่วไปในขณะนั้น อย่างน้อยที่สุดก็ได้แก่ชนชั้นที่มีความรู้ทางหนังสือที่ว่าการรวมกันเป็นเอกภาพของอาณาจักรเป็นหนทางเดียวที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งไพบูลย์และสันติภาพ การแยกตัวออกไปจากอาณาจักรนั้น ไม่อาจเป็นที่ยอมรับกันได้ อาจกล่าวได้ว่าบัดนี้ประชาชนจีนมีความสำนึกอย่างสมบูรณ์ในความมีวัฒนธรรมร่วมกัน และความใกล้ชิดอย่างเป็นสังคญาติในทางเชื้อชาติ การรื้อฟื้นลัทธิศักดินาอย่างในสมัยห้าราชวงศ์ล้วนถูกติเตียนจากผู้คนทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นการถอยหลังเข้าคลองที่มีแต่ความเสื่อมทรามและไม่ชอบด้วยเหตุผล อาณาจักรที่เป็นเอกภาพย่อมเป็นที่ยอมรับกันได้ในฐานะที่เป็นรูปแบบรัฐบาลเพียงอย่างเดียวที่ชอบด้วยเหตุผลและมีความเหมาะสมความรู้สึกนี้แสดงออกให้เห็นถึงอุทาหรณ์จากรับสั่งของจักรพรรดิไทจู่เอง ที่ทรงตอบต่อจักรพรรดิหนานถังในฐานะที่ตั้งตนเป็นอาณาจักรอิสระมีดินแดนกว้างใหญ่มาเป็นเวลาถึงเกือบ40 ปี เมื่อถูกขู่จากไทจู่ว่า ถ้าขืนไม่ยอมจำนนคือรวมกับอาณาจักรก็ต้องเผชิญกับสงครามโดยยืนยันว่าการแยกตัวออกไปเป็นอาณาจักรอิสระย่อมมีคุณค่าอยู่ในตัวของมันเอง ไทจู่รับสั่งว่าแล้วประชาชนเจียงหนานได้ประกอบอาชญากรรมอันใดเล่าถึงต้องถูกเนรเทศออกไปนอกอาณาจักร อาณาจักรอิสระที่ยินยอมรวมเข้ากับอาณาจักรแห่งแรกในปีคริสตศักราช 963 เป็นอาณาจักรที่เล็กที่สุดคือจิงหนานหรือหนานผิงโดยไทจู่เพียงแต่ทรงขู่ว่าจะใช้กำลังเท่านั้น ต่อมาในปีคริสตศักราช 965 จึงได้ใช้กำลังทัพเรือเข้าพิชิตอาณาจักรรัสซู ทัพเรือที่ว่านี้ไทจู่ทรงรับมรดกมาจากจักรพรรดิไทโฮที่ได้ต่อเรือไว้เป็นจำนวนมาก เมื่อซ่งไทจู่ครองราชย์ก็ได้ต่อเรือรบเพิ่มและฝึกทหารในทางสู้รบทางเรือด้วยแต่ความจริงการใช้กำลังรวมอาณาจักรของไทจู่ ไม่ได้เผชิญกับการต้านทานอย่างเหนียวแน่นหรือเข้มแข็งแต่อย่างใด ในปีคริสตศักราช 971 ก็สามารถพิชิตอาณาจักรหนานฮั่นที่อยู่ใต้สุดทางฝั่งทะเล เมืองหลวงของหนานฮั่นคือกวางโจวจึงกลายเป็นที่ทำการของข้าหลวงพาณิชย์ของจักรพรรดิซ่ง เนื่องจากกวางโจวเคยเป็นเมืองท่า เฟื่องฟูจากการค้ากับต่างประเทศมาตั้งแต่สมัยถัง ข้าหลวงพาณิชย์ของจักรพรรดิราชวงศ์ซ่งจึงมีหน้าที่เก็บภาษีที่เป็นรายได้จากการค้าเพื่อส่งเข้าท้องพระคลังต่อไป อาณาจักรหนานถังซึ่งมีดินแดนกว้างใหญ่ไพศาล เมื่อปีคริสตศักราช 975 กองทัพเรือก็ได้มีบทบาทสำคัญในการรวมหนานถังเข้ากับอาณาจักร เมื่อสิ้นรัชสมัยไทจู่ยังคงเหลืออาณาจักรที่เป็นอิสระอีก2อาณาจักรคืออูเย่กับเป่ยฮั่นทางเหนือที่สืบต่อมาจากอาณาจักรฮั่น ทั้งสองอาณาจักรนี้ไม่ยอมจำนนก็เมื่อต้นรัชกาลจักรพรรดิไทจง ที่สืบต่อจากไทจู่ อูเย่ยอมจำนนในปีคริสตศักราช 978 ต่อมาในปีคริสตศักราช 979 เป่ยฮั่นก็ยอมจำนน การสร้างระบบการปกครองที่รวมอำนาจไว้ในส่วนกลางอย่างมีประสิทธิภาพโดยมีองค์จักรพรรดิเป็นผู้ใช้อำนาจสิทธิ์ขาดที่ปฐมจักรพรรดิราชวงศ์ซ่งคือไทจู่ทรงสร้างขึ้นนี้ จำเป็นต้องมีระบบราชการที่มีประสิทธิภาพ จึงได้มีการรื้อฟื้นระบบสอบไล่เพื่อเข้ารับราชการ อันเป็นแหล่งที่มาของข้าราชการที่มีความสามารถทั้งหลาย ความสำเร็จของระบบสอบไล่ในสมัยซ่ง ในการนำเอาผู้ที่มีความสามารถปราดเปรื่องเข้ามารับใช้รัฐบาลได้ช่วยให้คนหนุ่มที่มีความสามารถ ปลอดพ้นออกมาเสียได้จากกิจกรรมบ่อนทำลายรัฐบาลจากการเปิดประตูให้แก่ผู้ที่มีความสามารถและตั้งใจจริงโดยไม่มีข้อจำกัดอย่างอื่นๆระบบสอบไล่สมัยซ่งนี้จะเห็นได้ว่าสามารถดึงดูดผู้มีสติปัญญาและความสามารถเข้ามา ในบรรดาผู้ที่สอบไล่ได้ในปีคริสตศักราช 1148 และ 1156 ปรากฏว่ามีถึงกว่าครึ่งที่ผู้สอบไล่ได้มาจากตระกูลหรือแซ่ที่ไม่เคยมีประวัติว่าเคยมีตำแหน่งในทางราชการมาก่อนทั้งนี้จากการสืบสาวถึงญาติฝ่ายบิดาย้อนหลังขึ้นไป3ชั่วคน อย่างไรก็ดีเมื่อเวลาล่วงไปข้อบกพร่องก็มีขึ้นอันเนื่องมาจากระบบราชการขยายตัวออกไปมากเกินไปทำให้ด้อยประสิทธิภาพในภายหลังและสิ้นเปลืองงบประมาณเป็นอย่างมาก แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเป็นเพราะระบบราชการในสมัยซ่งมีความสมบูรณ์นับแต่เจ้าควางยินยึดอำนาจโดยแย่งราชบัลลังก์ตั้งตนเป็นปฐมจักรพรรดิราชวงศ์ซ่ง เริ่มตั้งแต่ปีคริสตศักราช 960 นั้นรัฐบาลจีนก็ได้มีเสถียรภาพจนพิสูจน์ได้ว่าการยึดอำนาจของเจ้าควางยินดังกล่าวเป็นครั้งสุดท้ายในประวัติศาสตร์จีนในยุคก่อนๆจักรพรรดิหลายต่อหลายองค์ถูกชิงราชบัลลังก์โดยขุนพลคนสำคัญหรือไม่ก็ราชินีหรือผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาที่ทรงอิทธิพล แต่ภายหลังปีคริสตศักราช 960 แล้ว กรณีชิงราชบัลลังก์เพราะผู้คนดังกล่าวก็ไม่มีอีกเลย ราชวงศ์ต่างๆถูกโค่นล้มก็แต่โดยต่างชาติเข้ามาพิชิต หรือการปฏิวัติโดยประชาชนฝ่ายข้างมากจับอาวุธลุกฮือขึ้น หรือมิฉะนั้นก็เป็นเพราะสมาชิกในราชตระกูลด้วยกันชิงราชบัลลังก์กันเองแต่ไม่เคยมีผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาขององค์จักรพรรดิคนใดจะประสบความสำเร็จในการช่วงชิงพระราชอำนาจไปจากองค์จักรพรรดิได้ จักรพรรดิซ่งไทจู่หรือเจ้าควางหยินครองราชย์มาได้16 ปีก็สิ้นพระชนม์ลงในปีคริสตศักราช 976 แต่การสืบราชบัลลังก์ดำเนินไปโดยเรียบร้อยซึ่งเป็นเพราะความปรีชาสามารถของพระราชชนนีหรือไทโฮ ระหว่างที่พระนางใกล้สิ้นพระชนม์นั้นก็ได้รับสั่งกับปฐมจักรพรรดิราชวงศ์ซ่งให้มอบราชสมบัติแก่พระอนุชาคือเจ้าควางยี่แทนที่จะเป็นพระราชโอรส ครั้นซ่งไทจู่ถามถึงเหตุผลพระนางก็ชี้แจงด้วยการตั้งคำถามว่า ลูกรู้หรือไม่ทำไมลูกถึงได้ครองอาณาจักรนี้ จักรพรรดิทรงตอบตามรูปแบบประเพณีว่าตนได้มาด้วยสติปัญญาและคุณงามความดีของบรรพบุรุษโดยเฉพาะพระราชมารดาเองแต่พระราชมารดากลับไม่ยอมรับฟัง ไม่ว่าแม่หรือบรรพบุรุษของเจ้าก็ไม่ได้มีส่วนอะไรด้วยพระนางชี้แจง สาเหตุที่ลูกได้ครองราชสมบัติอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะจักรพรรดิองค์ก่อน ของราชวงศ์โฮโจ โง่เขลาถึงขนาดตั้งเด็กอมมือขึ้นมาครองราชย์สืบต่อจากตน ถ้าลูกขืนตั้งเด็กขึ้นมาครองราชย์ต่อจากลูกราชวงศ์ซ่งของเราก็ไม่แคล้วชะตากรรมอย่างราชวงศ์โฮโจที่เรากำจัดไป เพราะฉะนั้นด้วยสายตาที่มองไกลของสตรีผู้สูงวัยในฐานะพระราชมารดาของพระองค์จักรพรรดิ ผู้สืบต่อราชสมบัติของจักรพรรดิไทจู่จึงได้แก่เจ้าควางยี่พระอนุชาของพระองค์นี้เองซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งทางทหารสำคัญยิ่งโดยเฉพาะเป็นผู้บังคับบัญชากองทหารประจำวังหลวง เจ้าขวางยี่จึงได้รับมอบหมายจากพี่ชายในฐานะจักรพรรดิให้ครองราชย์สืบต่อจากพระองค์ ซึ่งได้ขึ้นครองราชย์ทรงพระนามว่าซ่งไท่จง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ